องปี ในรอบสองปีหลุดอยู่สองเทื่อ นอกจากนั้นก็เป็นแถวคือกัน เขา
เข้าหมดเลย
ก็ แม่นครับผม แต่ว่าไปตรวจเบิ่งก็ได้ครับผม อันของหมู่นี้มันตั๋วกันบ่ได้
ครับ
นะครับผม มันเป็นเอาของจริงมาเว้าบ่แม่นเอาของปลอม
โอ้ ก็คือว่าสองปีเนี่ยหลุดแค่สองงวด
นะครับผม ครับผม
สามารถไล่กลับสถิติได้
ที่ผมจำได้เพราะว่าผมเล่นหวย ผม ผมสิรู้ตัวนี้ดี
โอ
ผมสิบ่รู้ว่างวดใด
้
แต่ว่าที่แน่ๆผมจำไว้ตลอด
ครับ ครับผม กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับเนาะครับวันนี้เราอยู่บ้านเซียนเตี้ยนะครับผมครับงวดที่แล้วเป็นเลขสูตรเนาะที่เซียนเตี้ยให้มานะครับผม ก็คือเข้านะครับผมเข้าทั้งสองตัวเลยนะครับก็เป็นเลขสูตรนะครับผมแต่ว่าเลขวิ่งของเซียนเตี้ยหลุดเนาะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์แนวทางตัวเลขกันนะครับของเซียนเตี้ยนะครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณของท่านนะครับผม นะครับแต่เลขวิ่งของเซียนหลุดนะครับ เอฟ ซี ครับเอาแต่ไม่เป็นไรแต่ว่าเลขสูตรเนี่ยก็ยังเข้าอยู่สำหรับ เอฟ ซี ที่ ถามแอดมินมานะครับบอกว่าอยากได้สูตรของเซียนเตี้ยนะครับเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกนะครับวิเคราะห์นะฮะว่าแบบนี้แบบนี้ทางแอดมินก็ใช้สูตรเซียนเตี้ยเหมือนกันเพื่อไปประกบสูตรนะครับของตัวเองนะครับว่าไม่ใช่ของคุณพ่อเมืองเพชรนะครับผมแล้วก็มีหลายอาจารย์นะครับใช้หลายๆสูตรนะครับมา ทำนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็จะสรรหาแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝากพ่อๆแม่ๆเช่นเคยนะครับผมไปเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้เลขเลขที่เซียนเตี้ยสูตรที่เซียนเตี้ยให้ไปเนี่ยเข้าผมมาทำนี่สองงวดคือเข้าสองงวดเลยเนาะ
มา เอ่อ ตั้งแต่ผมปล่อยออกไป
อ่า
สองงวด
ครับ
ครับสองงวดเข้าสอง ซ้ำบ่นำงวดเบิ่งหนึ่งนี่มาสองบ่ฮะ
มาสองตัวครับ
อือ
แต่ว่าเลขวิ่งของเซียนเตี้ยหลุดเนาะ
แต่ ยอมรับว่าหลุดอยู่ครับผม เพราะว่ามันก็หลุดไป ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะผมก็เฮ็ดเต็มที่แล้วจั่งซี้นะ
อืม ใช่ ถ้าถ้าจะให้ดีเนาะเซียนเตี้ยเนาะใครมีเลขวิ่งแม่นๆมาประกบสูตรของเซียนเตี้ยที่ว่าสูตรสูตรเป็นแบบไหนนะครับบางบางท่านยังยังไม่รู้จักเลยครับเซียนครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ สูตรที่ผมอันนี้คิดขึ้นมาโดนหลายปีคือกัน แต่ว่าอมเป็นความลับ
ครับ
เพราะว่าคิดว่าสิเอา
ครับ
เอาแต่ผู้เดียวจั่งซี้นะ
โอ้
บัดนี้ <coughs> มื้อนั้นผมบ่ทันทำเลข ผมก็เลยปล่อยไปนะครับ
ครับ
สูตรนี้ละ สูตรง่ายๆนะ ผู้ใดเบิ่งแล้วไปตรวจคืนหลังก็ได้นะครับ
กี่งวด
บ่แม่น
ย้อนหลังนี่กี่งวดครับ
ครับ ตามผมจำได้เอาสองปีคืนหลังผิดอยู่สองเทื่อ
สองปีไม่หลุดหลุดไหม
ครับผม แต่ว่าต้องอยู่ในตำแหน่งสี่ตัว
อื
คือ
ม
เลขท้ายสองตัวละเขาเอิ้นเลขเอ่อเลขล่างเนาะครับผมแล้วก็เลขบนสองตัวหลักหน่วยหลักสิบ
ครับ ครับ
สี่ตัวเนี่ยครับคันต่ำๆก็มาตัวหนึ่งก็เฮาก็แค่หาเลขวิ่งไปประกบตัวใดบ่มักเฮาก็ตัดออกคันว่ามันหลาย
คือสองปีไม่หลุดเลย หลุดไหม
ผมเห็นหลุดอยู่สองเที่ยนะครับถ้าจำบ่ผิดนะครับเพราะว่าผมสิจำได้นะว่าแต่ว่าในระยะ
ปีหนึ่งนี่
เอาห้าปีนี่บ่น่าสิหลุดพอห้าเที่ย
โอ
ห้าปี้ แต่หลุดบ่หลุดก็ไปตรวจเบิ่งได้นะครับว่าย้อนหลังนะครับว่าว่าไอ้เลขท้ายสองตัวกับรางวัลที่หนึ่งสองตัวเนี่ย
ครับ ครับ
รวมทั้งหมดสี่ตัวมันสิมาแทบทุกงวดครับผม
อืม
พยักโอปอมันก็มาทายถ้ำได้สองงวดกับเขาสองงวด
ครับ
นะ
ย้อนถ้าย้อนหลังปีหกเจ็ดเนี่ย หลุดเลี่ยงครับเซียนเตี้ยครับ
ว่าน่าสิลดครับ
ยังไม่หลุดเลยเหรอครับ
ว่าว่าน่าสิลดมันสิลดอีกอีกย้อนไปเป็นปีเศษๆเลยละลดอยู่สองเที่ย
โอ
ครับผม้ ผมก็เอาเลขวิ่งของผมมาประกบไอ้สี่ตัวนี่แหละ
ครับ
แต่ว่างวดบางนั้นเลขวิ่งผมยอมรับอีหลีมันผิดอีหลี
แต่ว่า
แต่ว่าเลขสูตรเนี่ยบ่หลุด
มันเพิ่งหลุดใช่ไหมเพิ่งหลุดมาสองงวดใช่ไหมเลขวิ่งเราเนี่ยครับ
เลขวิ่งเพิ่งหลุดสองงวด
มันเป็นเพราะอะไรครับเซียนครับ
ผมก็ผิดพลาดจังไดก็บ่รู้จักสูตรมันก็ผิดก็มันก็จำเป็นเนาะสำหรับคนเล่นเลขเขาสิเข้าใจดอก
ครับ โอ
แต่ว่าคันคน้ เล่นเลขยังบ่ทันโดนปานใดมันก็อาจสิมีความหวังหลายนะบางครั้งเนาะคนเฮาก็เข้าใจอยู่นะครับ
ครับ เอาแต่ว่าผมก็ใช้สูตรของเซียนเตี้ยแหละครับ
ผม ครับผม
ไปประกบกับไอ้สูตรที่ผมได้มาเนาะ
อืม
งวดที่แล้วก็ได้สองหนึ่งนะครับเซียนเตี้ย
อืม
เอาใช้ใช้สูตรของเซียนเตี้ยเลยเข้าเข้า
เข้าบ่ครับ <laughs> เข้าทั้งสองตัวเนาะ
เข้าอยู่เดะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดอยู่แหม
ครับ ผมผมเอาสูตรของเซียนเตี้ยตรงนี้แหละครับ
แม่น
ไปประกบอีกสูตรอ่าสี่สิบเจ็ดหางก็เข้าสองหนึ่งนะครับผม
อืม อันอันนี้ผมก็เรียกว่าสูตรของผมนั่นล่ะแต่ว่าผมเป็นคนปล่อยออกไปเนาะ
ครับ ใช่ใช่
บัดทีนี้ผู้ใดสิเอาไปใช้ก็บ่ว่ากัน
ครับผม
เพราะมันเป็นเลขที่นะครับผม
ถ้าเกิดวันนั้นถ้าเกิดไม่ไม่มีอันนี้จริงๆก็คงไม่ได้ใช่ไหม
แม่นบ่ได้แล้วผมก็บ่ยอมบอกพร้อมแล้วตำแหน่งที่เลขเลขวิ่งของผมสองตัวถึงแม้สิหลุดก็ตาม
ครับ
เอาอิหยังมาแลกก็บ่ยอมคือเก่าครับ
โอ
เพราะว่าผม้ยังมั่นใจว่า
เลขวิ่งนี่นะครับ
การหลุดนี่ครับผมปกติการหลุดนี่ผมถือว่าปกติถ้ายามมันเข้ามาก็คือว่าคือกันครับ
เวลาเข้ามันเข้าติดกันนี่ติดกันกี่งวดครับเซียนเตี้ย
ครับผม ครับผมผมแพงหลายก็เลขอันโตโตที่ปล่อยไปอีก
อ๋อ
ไอ้ที่ว่าสูตรเนี่ย
ครับ
สูตร
สูตรไอ้
ไอ้สี่ตัวนี่ล่ะ
สองสองสี่ตัวนี้ใช่ไหมสูตรนี้แพงกว่าใช่ไหมครับ
ฟังนั้นมันงามมันงามเพราะว่าจากสี่ตัวมันเหลือสามตัว
แม่นงามครับ
เพราะมันติดเลขเป่า
ครับ
จากสี่ตัวที่เหลือสามตัวจับงามเป็นหยัง
ครับ อื
ให้จับก็ถือ
ม
นะครับ
ครับ
งวดนี้ก็
ก็คือ งวดนี้มันต้องมีติดสองติดหนึ่งติดสามติดแปดใช่ไหมเซียนเตี้ย
กาเลขวิ่งกะ ครับผม
ก็เอามาประกบกับเลขวิ่งของเซียนเตี้ย
ครับผม ครับผมครับเลขวิ่งของผมนะครับ
รอบนี้ได้หรือยังครับเลขวิ่งครับ
ก็ได้มากคือเก่าครับผมคิดว่าบ่น่าสิ สิมีซ้ำประวัติซ้ำรอยนะครับ
บนหรือล่างครับผมเลขวิ่งของเซียนเตี้ยนี่ครับ
ตามที่กิ่งตามที่ผมคำนวณแล้วว่ามันน่าจะเป็นเลขล่าง
เป็นเลขล่าง
ครับผม
อืม
อาจเป็นเลขล่าง
แล้วทีนี้มีจับคู่ให้หรือยังครับผม
ผมผมผมก็ผมก็จับคู่ก็คือหกกับเก้าประกบกับ สี่ตัวที่ว่านี่คือสองหนึ่งสามแปดนะครับ
ครับ เอาเบิกทรัพย์ลองประกบใส่กันดู
ตัวใดก็
ครับผม
มีมีจั่งใด
ก็มี
สองหนึ่ง
สองหนึ่งนำกันบ่
ไม่ไม่ขีดขีดขีด
บอบอครับ <coughs>
สองหนึ่งแล้วก็สามแปด
สอง
อืม
แล้วก็เอาหกกับเก้าประกบใส่ใช่ไหมครับ
หกกับเก้าอยู่ข้างล่างครับผม
อืม
อ่าลองประกบใส่ให้หน่อย
อืมให้เพิ่นเด้อประกบบัดนี้
ก็หกหกสองหกหนึ่งหกสามหกแปด
อ่ะเทียนเตี้ยประกบเบิ่งดูอันเฮ็ดบ่เป็นเด้บาดนี้
อ่ะเซียนเตี้ยทำก็ได้ครับผม
อ่า
จะได้หมานเนาะ
เพราะ
อืม
สูตรเจ้าของเนาะ
เจ้าของสูตรของเราบ่เข้าใจนะ
อัน
อืมประกบ
นี้คิดไว้ก่อนเนาะ
โอ้ลมแรงเนาะ โอ้
แป๊บนึงครับผม
ก็คือปีหกเจ็ดนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับสูตรแรกของเซียนเตี้ยนะครับ
กับเก้านะฮะเก้าเนาะ ก็สิได้มาเนาะครับ หก สอง
ครับ
หก หนึ่ง
หกแปด อืม
อืม นะครับ
อืม ก็คือว่า
ครับผม
เป็น
พัน
สูตรเอามาประกบกัน
ยกมาให้เบิ่ง
ครับผม
ใช่ไหมครับ
หน่อยค่ะบัดนี้
ยกให้ดูหน่อยครับเซียนเตี้ยครับ
ครับผม
อืม
ตอนนี้เลข ว่าท่านได้ตัดออกนะครับผมอาจจะมีกลับ
โอ้ กลับด้วยไหมครับตัวนี้
เพราะว่าผมว่าท่านได้ท่านท่านได้ท่านได้นั่นให้อาจจะมีกลับแต่ว่า กลับผมก็สิ ในด้านส่วนตัวผมก็สิกลับตั้งหากนะครับตัดตัดออกตั้งหากนะ
ครับ ใช่ บางบางท่านอย่าเพิ่งไปโฟกัสตรงที่จับคู่นะครับ
ครับผม ครับผม
โฟกัสตรงที่เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งนี่ยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับวิ่งสี่หางของเซียนเตี้ยเนาะแต่ประกบคู่เนี่ยหลุดไปสองงวดแล้วเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับ
เลขวิ่งของผมนี่ลด สองงวดแต่ว่า เลขตัวที่ตั้งไว้ล่ะตัวตั้งไว้ไว้
ครับ
ก็ ผ่านตลอดนะครับ
อืมเลขตั้งสี่ตัวนี้คือผ่านตลอด
คือคือผ่านตลอดนะครับผม แต่ว่าคันผู้ใดคิดว่าเลขวิ่งจัดก็เอามาใช้สี่ตัวนะครับ
ครับใครมีเลขวิ่งแม่นๆเนี่ยมาประกบได้
อ่าครับผมใช้ได้ ใช้ใช้ได้ง่ายนะครับ
คือ คือสูตรวิ่งนี่คือเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ค่ะ
มันสิลดมาสองงวดก็ช่าง
เออ
อื
ผมก็บ่ยอมคือเก่า
ม
โอ
เพราะว่าตามที่จริงมันมาตรฐานก็ไอ้สี่ตัวนี้
้ มันมาตรฐานกว่าอีกนะครับ
ครับ เพียงแต่ว่ามันไปเกิดอิหยังขึ้นก็บ่รู้จักเนาะครับ
ครับ
<laughs> ของหมู่นี้มันล่มสลายได้
ครับมันเอาแต่จริงๆเนาะมันหลุดมาสองแล้ว
ครับผม
มันก็มีสิทธิ์ที่จะเข้านะครับเซียน
ครับผม
มันก็
เตี้ยเนาะ
นี่ครับผม
มีสิทธิ์เข้า
ใช่ใช่
ของเคยเข้ามันก็เข้าคือเก่าครับ
ครับอันที่เข้ามาบ่อยๆเนี่ยโอกาสเสี่ยงจะหลุดเยอะนะฮะ
โอกาสลดนี่ผมคิดว่าแทบสิบ่มีเลยนะครับ
ใช่ ครับอืม
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าบ่หลุดก็หลุดคือกัน
ครับ
ไอ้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 ที่ว่าตัวตั้งน่ะ
โอ
แต่ว่าก็โอกาสเราถูกเลขสูง
้ ครับผม
นะครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางของเซียนเตี้ย
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆวันเราจะมาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
ว่ามีตัวไหนเพิ่มเติมไหมมีตัดตัวไหน